สำหรับวันนี้นะฮะผมจะพามาชมกับรถที่ถามกันเข้ามาเยอะว่า เกียร์ออโต้ของกระบะ เตี้ยมีแต่งซิ่งไหมครับกับวันนี้ฮะคำตอบอยู่ตรงนี้ฮะกับคันนี้ฮะแคป แต่งซิ่งครับผมพาชมเลยฮะแคปออโต้แต่งซิ่งฮะกับวันนี้ฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งเดี๋ยวพาเดินชมรอบคันกับคันนี้ฮะคอยติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้ฮะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะฮะ อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง กับวันนี้กับรุ่นที่ถามกันเข้ามาเยอะมากครับว่ารุ่นเกียร์ออโต้ มีแต่งซิ่งไหมครับ มีแต่งพิงไหมพี่ อ่านี่ฮะ วันนี้ก็คือผมจัดให้แล้วฮะกับคันนี้ก็คือจัด ซิ่งให้เลยครับ กับรุ่น แคปออโต้นะครับ แต่งซิ่ง คันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเดินชม รอบคันเลยนะฮะว่า รถคันนี้แต่งซิ่ง แล้วก็ใช้เงินออกรถเท่าไหร่อ่ะไปได้เลยครับ นี่ครับสำหรับรุ่นแคปออโต้นะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะก็คือคันนี้ก็คือรุ่นแคปออโต้สีบรอนซ์เงินนะครับ แคปออโต้สีบรอนซ์เงิน ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็สีขาวราคาจะถูกกว่า เจ็ดพัน บาทนะครับ นี่ฮะนี่เป็นรุ่นออโต้ที่นำมาแต่งซิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นคันแรกของผมที่ผมมาดีไซน์แต่ง แล้วก็ลูกค้าเลือกแบบ อุปกรณ์ตกแต่งเองนะฮะนี่ฮะคันนี้ บอกได้เลยว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับสำหรับคันนี้ฮะ ออโต้แต่งซิ่งนะครับ แล้วที่สำคัญโปรโมชั่นแบบนี้คันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะ สองหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้หนึ่งก็คือเกียร์ออโต้ไปขับนะครับสองก็คือได้อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ นี่เริ่มต้นด้วยล้อครับคันนี้ลูก งานที่ใส่ก็คือเป็นล้อเวล เขากวางนะครับนี่ฮะ ยางสองสามห้าสี่ห้าสิบแปดครับกดหน้าลงมาสองนิ้วนะครับคันนี้ นี่ฮะนี่คือสเต็ปของคันนี้ หน้าสองนะครับข้างหลังก็สามนิ้ว ข้างหลังก็คือใส่ซีรีส์ยางสองหกห้าสี่สิบสิบแปดนะครับเนี่ยฮะ นี่คือมิตินี่คือทรงของรถคันนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือใส่ค้ำหลบป้ายนะฮะนี่งานไทเท นี่ฮะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แต่คันนี้ไม่มีท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งเกียร์ออโต้ตอนนี้ยังไม่มีออกมาจำหน่ายนะครับเพราะว่าถ้า เกียร์ธรรมดาก็คือท่อสามารถเดินยาวได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีพักแต่ถ้าเกียร์ออโต้ไม่มีพักไม่ได้ครับเกียร์ไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับสำหรับ ขาซิ่งที่ชอบเสียงท่อดังก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับรอให้มีอุปกรณ์ตัวนี้มาก่อนแล้วก็เดี๋ยว มานำเสนอกันอีกทีนะฮะกับท่อซิ่งนะครับแต่ตอนนี้คือใส่ท่อเดิมก่อนนะครับ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ไม่อยากเหยียบคลัตช์ก็แนะนำเลยฮะแคปออโต้ครับราคาไม่แพงครับราคาโดนใจวัยรุ่น ที่ไม่ชอบเหยียบคลัตช์นะครับ นี่ก็คือจะเป็น ภายในแล้วก็อุปกรณ์นะครับสำหรับรุ่นเกียร์ออโต้ก็นี่ฮะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเกียร์ออโต้ก็คือเดินหน้าหก speed นะครับนี่ฮะ แล้วก็มี โหมดก็คือสามารถเล่นโหมดเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ ก็เป็นรุ่นที่สะดวกสบายมากครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเลยดีกว่า แล้วที่สำคัญหน้าจอรุ่น S Auto นี่ฮะหน้าจอตัววิทยุก็จะคนละแบบกับรุ่น S เกียร์ธรรมดานะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะฮะ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับถ้าเป็นรุ่น เกียร์ธรรมดาเชื่อมไม่ได้ครับนี่ฮะ นี้ ที่ต่างกับจอรุ่น lda ก็คือ lda สามารถ touch screen ได้แต่รุ่นนี้ touch screen ไม่ได้ครับแต่สามารถเชื่อมบลูทูธได้คุยโทรศัพท์ในรถ ผ่านบลูทูธได้เลยนะฮะแบบนี้ ส่วน อุปกรณ์ที่ติดตั้งให้ก็คือรุ่นนี้ก็คือลูกค้าเลือก เป็นวัด boost อ่าวัด boost หนึ่งตัวนะครับแบบนี้จริงๆก็สามารถ เลือก Defi ก็ได้นะครับแต่ Defi ก็อย่างเคสนี้ ลูกค้าเลือกเป็นกระบะ liner ไว้ใช้งานก็ต้อง แลกกันไปนะฮะกับตรงนี้โดยที่ลูกค้าไม่อยากเพิ่มเงินก็ต้องแลกอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกไปนะครับ นี่ฮะนี่เป็นมิติ เกียร์ออโต้นะฮะนี่ที่มันมาแต่งซิ่งกัน หน้าจอมีตำแหน่งบอกทั้งหมดฮะทั้งเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ฮะมีบวกมีลบมี M มีให้หมดเลยฮะนี่ ก็เป็นอีกรุ่นที่เพิ่งเปิดตัว ได้ไม่นานครับสำหรับรุ่นเกียร์ออโต้ ก็มีถามกันเข้ามาเยอะ จริงๆก็จะมีในรุ่นตอนเดียวออโต้นะครับแล้วก็ สี่ประตูออโต้นะครับราคาก็สนใจยังไงก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะฮะนี่ฮะนี่ก็เป็นอีกรุ่นที่แต่งซิ่งนะครับเกียร์ออโต้แต่งซิ่งก็จะเป็นคันแรกๆสำหรับที่ผมทำ แนวแบบนี้นะครับปกติจะเป็นรุ่น เกียร์ธรรมดาซะมากกว่าที่นำมาแต่งแบบนี้พอดีมีออโต้ลูกค้าอยากได้ก็มาออกแบบดีไซน์ช่วยกัน เพราะรถก็คือรถของลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าอยากได้รถที่สวยที่สุดก็ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ดีไซน์ ออกแบบให้สวยที่สุดสำหรับวันที่ลูกค้ามารับรถนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับ ทางช่องทางที่ติดต่อได้ตรงนี้เลยฮะ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ follow ในช่องของ ไอ จี ให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับ ข่าวสารก่อนใครเพื่อนเลยนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นที่อยากนำเสนอนะครับ แต่งแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้เป็นเจ้าของรถแล้วฮะ ตอนนี้ก็คือรถออกง่ายมากครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าพร้อม หรือไม่พร้อมแค่นั้นเอง ถ้าพร้อมก็แวะเข้ามาพูดคุยกันได้เลย ผมยินดีให้บริการอยู่แล้วฮะ ทำเรื่องฟรีนะครับ โดยที่ไม่ต้องวางเงินจอง ผมบอกได้เลยเงื่อนไขแบบนี้ น้อยที่ที่เขาจะอำนวยความสะดวกให้ขนาดนี้นะครับ แต่ที่ผมก็คือยินดีให้ครับ เพราะว่าถ้าทำไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าถึงจอง ลูกค้าก็ยินดีว่าเออไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็ทำเรื่องจองได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอ bye bye จบแค่นี้ฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้า ก็เดี๋ยวผมไปส่งรถคันนี้เจ้าของรถท่านนี้อยู่ที่ไหน ผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยทำอาชีพอะไรเนาะ นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ bye bye ฮะพบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ